ต่อไปคือครู สุดยอดครูเพลงก็คือครูสุดยอดบุญทูปนะคะซึ่งเป็นครูเพลงท่านหนึ่งที่ได้รับเกียรติในงานในวันนี้ค่ะ
ชีวิตหดหู่ครูประชาบาล
ครูยอดธงบุญทูป เกิดวันที่1 มกราคม พุทธศักราช 2486 ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์จบการศึกษาชั้นป.4 ที่โรงเรียนวัดท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ชีวิตในวัยเด็ก เคยเป็นนักมวยของโรงเรียนใช้ชื่อดาวรุ่งน้ำตาลเอ พออายุได้14 ปี ก็ไปเป็นกองเชียร์รำวงอยู่กับคณะววังกะพีและคณะประกายเพชรพอโตเป็นหนุ่มพ่อแม่ก็หาคู่ครองให้ อยู่กินกับภรรยาจนมีบุตรด้วยกัน2 คน ด้วยมีใจรักทางเสียงเพลง จึงรวบรวมทุนตั้งวงดนตรีขึ้นเป็นของตัวเอง ใช้ชื่อวงประกายเพชรแต่ตั้งอยู่ได้เพียง6 เดือนก็ต้องเลิก เนื่องจากพ่อตาแม่ยายท่านไม่ชอบลูกเขยเต้นกินรำกิน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นศิลปินจึงตัดสินใจที่จะลาบ้านเกิดลาลูกลาเมียเดินทางเข้าแสวงโชคในกรุงเทพ แต่ด้วยความอาลัยลูกเมียจึงได้แต่งเพลงไว้หนึ่งเพลงชื่อ ห่วงบ้าน เข้ากรุงเทพไปสมัครเป็นนักร้องกับครูจำรัดวิภาตวัฒน์ ครูจำรัดส่งให้ไปอยู่กับวงจำรัดสุวคนน้อย มีโอกาสได้รู้จักกับครูจิ๋วพิจิตร จึงได้มอบเพลงห่วงบ้านให้ครูจิ๋วพิจารณา ครูจิ๋วเห็นว่าเนื้อเพลงใช้ได้จึงรับไว้ หลังจากแก้เนื้อบางส่วนให้สมบูรณ์ แล้วมอบให้ไวยพจน์เพชรสุพรรณขับร้อง เปลี่ยนชื่อใหม่จากห่วงบ้านเป็นห่วงลูก ปรากฏว่าดังมาก จึงได้มอบลิขสิทธิ์ทั้งคำร้องทำนองให้กับครูจิ๋วทั้งหมดออกจากวงครูจำรัดก็ไปอยู่กับเพชรโพธาราม และไปตั้งทีมงานตลกคณะสี่ขุนจากนั้นก็ไปอยู่กับลอตอกรับหน้าที่ดูแลรายการลูกทุ่งสามสมัยทางช่องเจ็ดขาวดำวันหนึ่งป๋าต๊อกแนะนำให้รู้จักกับยอดรักสลักใจจึงได้นำเพลงครูประชาบาลให้ยอดรักขับร้องปรากฏว่าเพลงนี้ดังมาก จึงยึดอาชีพเป็นนักแต่งเพลงอย่างจริงจังตั้งแต่บัดนั้น หลังจากนั้นก็แต่งเพลงให้ยอดรักร้องอีกร่วม10 ชุดสายันสัญญา6 ชุดนักร้องอื่นอีกหลายคน เพลงที่ยังดังมากๆอยู่ในปัจจุบันคือ แหล่สีกาสั่งหน้านักร้องประกวดต่างนำไปร้องประกวดกันเกือบทุกเวทีรวมเพลงที่แต่งไว้ทั้งหมดประมาณ600 เพลงครูยอดธงบุญทูปจึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเพื่อให้เป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลสืบไป
ค่ะท่านผู้มีเกียรติคะ และต่อไปนี้นะคะก็จะมีลูกศิษย์ของครูนะคะมา คารวะครูยอดธงบุญทูปนะคะคือคุณ